หลังจากจอดพักรถแล้วก็ออกเดินทางต่อไปครับพี่น้อง พาพี่น้องมุ่งหน้าออกไปสิไปเลี้ยวซ้ายเส้นน้ำโสมนายูงไปฮอดปากชมพุ้นน่ะพี่น้องเมืองเลยพุ้นนะครับอืมเป็นถนนเส้นสามารถวิ่งแล่นลัดเลาะไปถึงเขตตัวอำเภอปากชมจังหวัดเลยได้เด้อครับพี่น้องสำหรับถนนเส้นซ้ายมือจะไปฮอดไปถึงที่พาพี่น้องเลี้ยวซ้ายสามแยกหน้าเทศบาลนี่แหละครับพี่น้องอ่ามุ่งตรงไปเข้าตัวอำเภอแล้วก็สามารถวิ่งต่อไปอีกได้ถึงอำเภอนายูงอำเภอปากชมจังหวัดเลยแล้วก็มุ่งต่อไปอีกเดินหน้าต่อไปอีกริมโขงไปถึงเชียงคานได้สบายแล้วครับพี่น้องอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยได้สบายสำหรับถนนเส้นนี้นะพี่น้องนะสำหรับท่านใดที่แวะเข้ามาเมืองมาชมอยากไปเที่ยวอยากขับรถริมโขงก็สามารถเดินทางถนนเส้นนี้ได้คือกันครับพี่น้องอ่าแล่นเลาะริมโขงได้สบายมาถนนทางเส้นนี้ถ้าเขามาในเขตตัวอำเภอน้ำโสมแล้วก็มุ่งหน้าออกไปอำเภอปากชมได้ครับพี่น้องอ่าแล่นเลาะริมโขงไปฮอดอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยได้สบายพุ่นละอ่าแต่ว่าสิพาพี่น้องไปฮอดถึงตัวอำเภอนี่แหละครับอ่ามุ่งหน้าออกมาแล่นเบิ่งบรรยากาศสองข้างทางวิวทิวทัศน์ธรรมชาติสวยงามเป็นของฤดูฝนคือเก่าละครับพี่น้องอ่าฝั่งซ้ายมือก็เป็นป่าไม้เขียวขจีงามขวามือก็ส่วนมากก็เป็นไร่อ้อยไร่มันเพิ่นเนาะฝั่งซ้ายมือก็สิเข้าตีนบ้านอีกบ้านหนึงแล้วพี่น้องเป็นหมู่บ้านบ้านหนึงแล้วทางหน้าฝั่งซ้ายมือก็ผู้คนก็บ่ค่อยสัญจรไปมาเท่าไหร่เนาะพี่น้องเพราะเป็นมื้อวันหยุดส่วนมากก็ในเขตเทศบาลในเขตชนบทของเฮาก็จะลงไร่ลงนาไปอยู่ตามไร่ตามนาแหน่พักผ่อนอยู่บ้านไปจั่งซั้นเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นอาชีพเกษตรกรรมเกษตรกรส่วนมากหลายเพราะว่าในในเป็นเขตของชนบทอยู่ก็ว่าได้อ่าพาพี่น้องแล่นวิ่งออกมาเรื่อยๆแล้วครับมุ่งหน้าเข้าตัวอำเภอก่อนแต่ว่าบ่ฮอดบ่ถึงกับประมาณจัก สองสาม นาทีแต่ละคลิปแต่ละโพสต์ที่บ่าวเฒ่าได้เฮ็ดลงไปเพื่อพาพี่น้องเที่ยวชมวิวทิวทัศน์สองข้างทางเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาในเขตหมู่บ้านก็เริ่มมีความเจริญไปแล้วพี่น้องอืมฝั่งซ้ายมือก็เริ่มมีบ้านหลังใหญ่ร้านค้าเรือนเริ่มขึ้นมาอ่าเป็นเขตความเจริญแล้วป่าไม้ก็รู้สึกว่าหลายดอกฝั่งซ้ายมือนะครับพี่น้องอ่าเป็นถนนที่ก็ถือว่าเจริญดีสะดวกสบายในการสัญจรไปมาอยู่อ่าสำหรับถนนเส้นนี้ก็ไปดีมาดีไปได้ง่ายมาง่ายอยู่ครับพี่น้องเพราะความสะดวกสบายในการสัญจรไปมาเบิ่งวิวทิวทัศน์สองข้างทางไปพร้อมนะครับพี่น้องแต่ว่าแดดก็แดดดีแน่ดอกอือช่วงบ่ายช่วงนี้ก็แดดดีอยู่แต่ว่าคันช่วงอ่าสีค่ำๆอาจจะมีฟ้ามีฝนธรรมดาของฤดูกาลของฝนเนาะพี่น้องเนาะอ่าพาพี่น้องเบิ่งไปจัก สองสาม นาทีครับค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม